สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับวันนี้ผมเดินทางมาหาไอ้เจ้าเกลิกนะครับ วันนี้เป็นวันที่เรานัด มาเจอกันในสถานที่แห่งนี้นะครับ ผมมากับลุงชัยนะครับ
เฮ้ย ทักทายทุกคนกันนะครับ
ครับ ก็คือไอ้เกลิกไม่รู้ว่าตอนนี้ข่าวสารเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่มัน ได้ตัวคนที่ทำให้มัน ทำให้ชาวบ้านรังเกียจทั้งหมู่บ้านเลย มันได้ตัวเอาไปส่งให้ชาวบ้านดูแล้วผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ย ความจริงมันจะกระจ่างไหมแล้วก็ไอ้เกลิกตอนนี้เป็นไงบ้างอยากรู้ว่าในหมู่บ้านตอนเนี้ยชาวบ้านมองเขาเป็นยังไงแล้วแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง เรามาคุยกันแล้ววันนี้เรานัดกันมาเจอในสถานที่แห่งนี้นะครับผมก็ เกรงว่าจะเกิดอันตรายอะไรนะครับผมก็ชวนลุงชัยมาด้วยนะครับ แล้วลุงชัยแกก็ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าป่าลุง
ไม่ได้เข้า
อ้าว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าเลยเหรอลุง
ใช่แล้ว
อืม นี่นะ
ช่วงนี้เขาทำบุญกัน
ทำบุญเลยลุง
ทำบุญอันเนี้ย อะไรนะส่งน้ำพระเหรอ
อ๋อเออเออ
เลยไม่เข้า
ลุงก็รู้ทุกอย่างเลยนี่ว่า
ก็พอจะรู้บ้างครับ
ยอดเลยทุกคนลุงมาอยู่ในแบบหมู่บ้านพวกผมนะครับแบบ วัฒนธรรมคนละแบบแต่ลุงมาอยู่นี่ลุงก็ปรับตัวอยู่ได้หมดเลย อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปหาไอ้เกลือกันเดี๋ยวได้รู้แน่ว่าวันนี้เป็นไง นะไปเดี๋ยวเดินทางไปกัน let's go อ้ายลุง แล้วลุงไม่ไปเล่นน้ำกับ คนอื่นเขาเหรอลุง
อยากจะไปเล่นน้ำอยู่ จะไม่ได้มีบัตรเหมือนพวกเอง ก็เลยไปไม่ได้
มันเขาไม่จับหรอกลุง ก็ไปเล่นในหมู่บ้านไง
เอาลูก
ไม่ชอบใช่ไหมลุง
เออคนมันเยอะ
คนมันเยอะแล้วแบบถ้าเห็นลุงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวลุง ถ้าถ้าเกิดว่าเขาเห็นลุงขึ้นมาก็ไม่ดีใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเขาจะมองลุงเป็นตัวประหลาด
โอ้ยเวอร์ละ นี่ฮะทุกคนจำได้ว่าสถานที่นี้ เคยมานัดเจอกับไอ้เกลิกไว้ ผม แต่ว่าผมนัดกันอะในบริเวณนี้แหละแต่ต้องหาก่อนว่าไอ้เกลิกมันอยู่ไหน ลงไป ไปลง อะไรอะลุง ลูกอะไร
อาจจะเป็นลูกมะเดื่อน้ำนะ
ลูกมันเดือน้ำมีด้วยเหรอที่นี่
นี่
ตัวอะไรกินมั่ง
พวกกระรอก พวกอีเห็นน่าจะกินนะ
อืม
เม็ดมันจะมันๆหน่อย
อ่ะ แล้วเมื่อไหร่ลุงจะมีเมียน่ะ
เอาไว้เลี้ยงไม่ไหว
<laughs> จริงเหรอ
เออ
ผมผมอยากเห็นเมียลุงชัยแล้วเนี่ย
ไม่เอาหรอก ไม่ไหว เอาใจผู้หญิงไม่เป็น
<laughs> เออผมก็อยากรู้เนี่ยถ้าลุงมีเมียเนี่ยลุงจะเป็นยังไง ครั้งหนึ่งอ๋อครั้งหนึ่งลุงก็เคยมีนะ
เคยมี แต่ ลุงก็บอกอยู่ว่าลุงเอาใจผู้หญิงไม่เป็น
อืม
ก็เลยต้องทิ้งไป ทิ้งไปทั้งที่ ไม่กลับไปหันมอง
ของจริงว่ะ เกลิก เกลิก เกลิก
ไอ้เกลือก
มีใครอยู่ในนี้บ้าง
ไอ้เกลือกเว้ย
เฮ้ยใครมา ลุงใครมาไม่รู้ข้างหน้านะ เดินมาแล้ว
นั่นใคร
ไม่รู้ ใส่หมวกด้วยนะ
นั่นใครครับ
ว่าไงครับท่าน
เฮ้ยไอ้นี่แม่งไม่คุ้นหน้าเลยเว้ย
ใครอ่ะ
เอ็งมาจากไหนวะ
ข้ามาจากหมู่บ้านด้านนั้นนะ
เข้ามานี่ดิ
มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว
ท่านไอ้นมขึ้นมา โอ้ยอยู่คุยกันสักไกลเลย ไม่ได้ยินเสียงหรอก เดี๋ยวมาจากที่ไหนครับ
ข้ามาจากหมู่บ้านหลังเขานี่
หมู่บ้านหลังเขา
แล้วมาทำอะไรแถวนี้ ไม่คุ้นหน้าเลยนะ
ข้ามาหา ท่านเกิดนะ
ฮะ
มาหาท่านเกิกเองเป็นไรกับท่านเกิก
ท่านเป็นราชาในหมู่บ้านของข้า แต่ว่า ตอนนี้เนี่ย ท่านเนี่ยเดินเข้ามาในป่า ก็เลยออกมาตามหาท่านนะ เมื่อก่อน ท่านไม่ใช่แบบนี้
อ่า
ข้าเนี่ย ชาวบ้าน ต่างเกลียดท่าน ไม่รู้ว่า เป็นเพราะคำล่ำลือที่บอกว่าท่านเนี่ยเป็นผี แต่ตอนนี้เนี่ยท่านเนี่ยนำศพไอ้
ก็คือเกลือกเนี่ยโดนใส่ร้าย
ใช่
ใช่แล้ว เหมือนเขาเนี่ยโดนใส่ร้ายเชื่อ ซึ่งข้าเนี่ยก็เชื่อไปด้วย
ก็เลย
เองเป็นหนึ่งในนั้นเหรอ
ข้าตอนนี้เนี่ย ใช่แล้ว ข้าเนี่ยก็หลงเชื่อ คำพูดพวกนั้นไปด้วย ทำให้ข้าเนี่ยหมดศรัทธากับเขา
อ่า
แต่เขาเนี่ย ทำให้หมู่บ้านกระจ่างได้ก็เพราะว่า แกไปเอาศพหมอผีจากไหนไม่รู้ เป็นคนที่ทำคุณไสยใส่เขาเนี่ยมาให้พวกข้าดู
อ๋อมันเป็นอย่างงี้นี่เอง
พวกข้ากระจ่างใสกันทั้งหมด ก็เลยยกย่องให้ท่านเนี่ยเป็นราชาเพราะว่า ท่านเนี่ยเป็นคนเลื่อมใส
อ๋อเกลิกเป็นราชาไปแล้วตอนนี้ ก็คือเป็นคนแบบดูแลหมู่บ้านไปแล้ว
เออ
รู้ ทำไมจะไม่รู้ พวกข้าสองคนเนี่ยแหละ ที่เป็นคนช่วยไอ้เกิก
พวกเจ้าเนี่ยหรือ
ใช่
รู้จักลุงชัยเปล่า
ลุงชัย ข้าอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
เออว่าแต่เจอเกลิกบ้างเปล่า
นี่แหละท่านบอกว่าท่านเนี่ยรออยู่แถวป่าด้านหน้านู่น
อ่างั้นพาไปหน่อยได้ไหม
เอ็งจะไปด้วยกันหรือ
เอ็งพาไปหน่อยไอ้หนุ่ม
ไปดิมาหาเกลิกเนี่ยแหละนัดกันไว้ไง
ยกขาพาไป
อ๋อเอ็งมากับเกลิกเหรอ
ใช่แล้ว ตอนนี้ ท่านเป็นพระราชาแล้วข้าไม่สามารถเรียกชื่อเล่นได้ ข้าเรียกว่าท่านเถอะ
ฮะ
ข้าเรียกเขาว่า อ้าว ข้าไปเรียกชื่อธรรมดามันคงไม่
ถูกต้อง
ท่านพ่อเรียกไอ้สักยา
ถูกต้อง
ทำถูก
เอ็งรู้จักเกลิกจริงๆปะเนี่ย
ข้ารู้
เฮ้ย
นมถ้าเกิดเองตุกติกเนี่ยเองหงายท้องแน่ ไม่ได้ครูให้บอกด้วย
มันมีคนหักไม้อยู่นะลุง
ใช่เกิก เอ็งไอ้เกิกหรือเปล่าวะ
แขกมาหาท่าน ใช่แล้ว
เฮ้ย
ท่านบอกว่าชื่อใคร ท่านบอกว่าชื่อใคร
เอ็งทำไร
โอ้ ลุงสวัสดีครับ
สวัสดี
เรื่องแรงสวัสดีแรงสบายดีไหม
สวัสดีครับ
เฮ้ยเกิก
ว่าไง ว่าไง
เข้ามาเข้ามา โอ้ยคิดถึงแย่เลยเป็นไงบ้าง
กินอะไรมากันยัง เอาไง
กินแล้ว
กินมาแล้วยัง
กินแล้ว
เดี๋ยวข้าจะให้บริวารของข้าไปหาสัตว์ป่าให้กิน ท่านรู้จักพวกนี้ด้วยหรือ ข้ารู้จักดีเลยผู้เป็นคุณลงข้า
เกิกเข้ามา ขอกอดมึงสักทีดิคิดถึงมึงแย่เลยว่ะ
มาตรงนี้
อ่ะลุงเข้าไปเลยลุง
เรา เจอนั้น
เข้าไปคุยกันดีกว่าลุง
ผมพาไปหาที่โล่งๆดิ
เฮ้ย ไปที่โล่งๆกันดีไหม
ไม่มีครับ
ที่ไม่โล่งเลยพากูมาฆ่าปะวะเนี่ย
นี่ครับ ท่านเป็นผมอยู่ที่นี่ครับ
ไปสิ
ก็เหมือนเดิมเนี่ยแหละ เหมือนเดิม เหมือนวันแรกที่เอ็งเจอลุงเนี่ยแหละ
อุ้ย
ลุงนี้เก่งนะ
คิดถึงไอ้เกิกแย่เลยว่ะเกิกเอ้ย โอ้ยมึงหล่อขึ้นเยอะเลยนะ เฮ้ยมึงหล่อขึ้นยังวะเกิก
ไม่รู้ว่าตัวเองถึงมันดีว่า
เอ้ย
อะไรแท้ เป็นไงบ้างเพื่อน
สบายดีสบายดี
อยากกินเนื้อหมูป่าไหม
โห ดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ เอ็งอยากกินอะไรไหมรู้ข้าจะให้วันนี้มานุ่งขานะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิก เนี่ยลุงชัยพาลุงชัยมาดูเองด้วยเนี่ยมาดูความสำเร็จที่แบบว่า
ผมต้องขอขอบคุณจริงๆ ทำไมมีลุงวันนี้ ผมก็ไม่คิด ว่าจะเป็นยังไงอนาคตต่อไปเนี่ย
อืมเนี่ยลุงชัยแกก็มาดูความสำเร็จ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ผมต้องขอขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรเฮ้ย ไม่ต้องไหว้เฮ้ย
ท่าน
เฮ้ย
ทำไมท่านถึงไหว้ทนธรรมดาล่ะ เอ็งไม่มีวันเข้าใจดอก
ไม่เป็นไร ผมไม่ใช่พระไม่ใช่เจ้า
ท่านยิ่งกว่าพระยิ่งกว่าเจ้าสำหรับข้า
ถ้าเปรียบกันแล้ว กูกับมึงกับคนเหมือนกันเนี่ยแหละ
เอ๊ะท่านเป็นคนช่วยชีวิตข้านะ
ไอ้นั่นก็เข้าใจอยู่
เอออยากรู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างในเมือง
ดีขึ้นเยอะทุกอย่าง
อ่า
กลับกันเหมือนหน้ามือกับล้างมือเลย
อ่า อยากรู้ว่าเป็นไงอ่ะมึงเล่ามาให้หมดเลยเกิก ตั้งแต่กลับไป
เอาไงนะ ไม่มีคนเกลียดตอนนี้ มีแต่คนรัก มีแต่คนเป็นห่วงข้า
รวมถึง
เจ้านี่เลยแหละทำไมหนึ่งเหมือนกัน ทุบตีข้าเหมือนกัน
ทุบตีเองด้วย
เออดีวะ ข้ายังแปลกใจมากเลยเป็นหนึ่งลูกกษัตริย์แท้
มัน
แต่ถูกเฆี่ยนตีเหมือนหมาตัวหนึ่ง ดีแค่ไหนแล้วกูไม่เอามีดปาดหัวของมึงเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นๆ
ก็ผมไม่รู้
ใจเย็นๆ
ก็ผมก็ฟังคำพวกเขามา เขาบอกว่าท่านเป็นผี
เฮ้ยไอ้เกลิก
ก็ผม
ทำไมฟ้ามันมืดอย่างนี้วะ
ฟ้ามืดจริงนะลุง ครึ้มเลยแหละ
เข้ามาได้แป๊บเดียวคลึ้มเลยนะ
แล้วเหงื่อผมนี่ไหลเต็มเลยอะ
ป่าแห่งนี้ก็เป็นอย่างนี้ปกตินี่แหละท่าน มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เออเกิกแล้วหลังจากที่เอง
อืม
เอาร่างของไอ้ไอ้ปอบตัวนั้นไปแล้วเอาไปไว้ไหนยังไงเองทำพิธียังไงบ้างอยากรู้ว่า
ท่าน
เองทำพิธียังไงบ้างเพราะว่ากลัวว่ามันจะมาที่หลัง
ก่อนผมก็จะเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะ ข้าได้ไปรู้จักพรานป่าท่านหนึ่ง ผมชีพราหมณ์ แก กำลังนั่งทำสมาธิอยู่ใช่ไหม
อ่า
แล้วเขาข้าก็ให้เขาเขาช่วยข้า เขาแนะนำข้าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วเขาก็ให้ข้าของดีมานี่อีกหนึ่งอย่าง แต่ข้าก็ไม่เข้าใจนะทำไมถึงให้มีดสั้น ไม่ให้ข้ามีดยาวกว่านี้ เป็นเหมือนเนี่ยเป็นท่านชีพราหมณ์เนี่ยที่ช่วยข้า
อ๋อก็คือ จัดการเรื่องศพเรื่องร่างเรียบร้อยแล้ว
ท่านอาจารย์บอกเผาไม่ได้หลังอย่างนี้ ต้องฝังลงหม้ออย่างเดียว
ฝั่งลงหม้อโอ้ ก็คือเรียบร้อยแล้วตอนนี้
มันไม่ได้ตายตอนนั้นแต่อาจารย์บอก มันโดนขังมันอยู่แล้ว ตัวเองอยากไปดูหน้ามันไหมล่ะ
ดีนะ
แต่ต้องใช้เวลาสองวันเดินไป
ดีนะที่สุด
เองอยากเดินไปหรือเปล่า
ไปหรอก
แต่ถ้าร่างกายมันน่ะ จะเป็นพ่อของข้าเอามันไปแขวนไว้หน้าประตูเมือง ให้มันรู้ว่า คนชั่วมันจะต้องโดนอย่างนี้
วันหนึ่งเดี๋ยวตามไปแล้วกันนะเกิดหมู่บ้านช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลา
เองก็คงเห็น เป็น
กูเชื่อว่ามันต้องมีคนอิจฉามึงเว้ยเกิด ในหมู่บ้าน
มีใครอีกแล้ว
ไม่มันต้องมีคนรักมันต้องมีคนอิจฉาเว้ย คนที่เคยเกลียดมึงใส่ความมึงอะไรเงี้ย
ตอนเนี้ย ใครกล้า ลองดีค่ะปาดคอทิ้งหมดเลย
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ เหมือนรุนแรงเหมือนกันนี่ว่า
แล้วมันก็เป็น ทาสของท่านมึงไม่ต้องพูด
โอ้ยเกิดมึงใจเย็น
น้องแข็งแข็ง บริวารอ่อนคอยมันไม่ได้หรอก
ใช่ใช่เองก็พูดถูก
มันจะ
เอาไงดีลุง
แดง เสร็จจากตรงนี้เอ็งจะไปไหนต่อ
ข้านะ ข้าก็เดินไปเรื่อยๆหาสัตว์ป่าไปเรื่อยข้าชอบเที่ยวป่า
เที่ยวฟ้าด้วยมีดเล่มเดียวนั่นแหละ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเดินในกัน จน ข้าก็มีบริวารมาสี่ห้าคนแค่นี้ข้าก็พอแล้ว
อ๋อคือถ้าเองอยู่ในหมู่บ้านเองก็แบบ
นี่
มี
มีทุกอย่างที่ข้าต้องการ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหญิงเอ่ย
ถึงว่าจะเป็นเมืองเมืองเองก็เหมือนเมืองป่าไม่ใช่เหรอ
เมืองป่าก็จริง แต่มีอะไรอะที่ข้าต้องการข้าก็ได้หมด
อ๋อ
ทั้งสนมหรืออะไร หรือเมียหรือภรรยา หรือนางสนม ข้าก็มีหมดเลย
ก็คือตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ไม่โดนรังเกียจไม่โดนอะไรแล้ว
ไม่มี
เออเออก็ดีใจด้วย
แต่ข้าไม่เจอพวกท่านวันนั้น ข้าคงแย่แน่
ก็ถูกอย่างที่เองพูด ขณะนี้เองเกือบคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ถ้าช้ากว่านี้อีกหน่อยนี่แย่เลยนะ
ใช่
นี่รู้ว่าลุงชัยช่วยได้ก็รีบเรียกลุงมา
บอกท่าน ท่านเนี่ยสื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าไสยเวทเนี่ย มันยังหายไม่ ทำให้ท่านเนี่ย
เองต้องรีบรักษาตัวนะไอ้หนุ่ม
ข้าคงต้องไปหาท่านพราหมณ์องค์นั้นพวกเอ็งเคยเจอท่านพราหมณ์องค์นี้บ้างไหม
ไม่เคยเจอหรอก
ท่านพราหมณ์ผมกับผมไม่ได้บอกท่าน ลุงชัย ผมถามเจ้าแดงเนี่ย เอ็งเคยเจอผมดูท่านพราหมณ์ไหม
ก็ พามมันมีตั้งหลายคนกูจะไปรู้กับมึงไหมเล่า
เออ
พราหมณ์ดี
มันไม่ได้มีแค่คนเดียวในโลก
ผมยาวๆหน่อย แล้วจะ เขาเรียกว่าผ้าสีขาวใช่ไหม หรือเป็นผ้าบริสุทธิ์
เออ ครับผม
ที่ท่านอาจารย์นักการนั้นบอกว่า
เฮ้ยทำไมฟ้ามัน เป็นอย่างเงี้ยอึ้มครึ้มแบบ
ป่าที่นี่มันเป็นป่าดงดิบ มันจะไม่เหมือนป่าที่อื่น
ปกติ ข้าก็เข้ามาบ่อยอยู่นะ แต่ทำไมวันนี้
มันแปลก
ก้าวมาได้ไม่ถึงสามสิบก้าว ฟ้ามันครึ้มอย่างนี้ล่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เอ็งพาใครมาหรือเปล่า หรือว่ามีคนแอบตามเอ็งมาไอ้เกิก เอาให้ดีนะ
เองอาจจะไม่รู้ก็ได้เกิก
มันคงไม่มีหรอกลุงชัย
ฟ้ามันมืดอย่างนี้ ที่แห่งนี้
ลุงชัยก็
ข้าเยี่ยมมาก่อนเองอีก
คิดไปเองมากไป ลุงชัยก็คิดไปเองมากไป อย่ากังวลให้มันเยอะ
เองอะ
เดี๋ยวผม
เองเป็นถึงขั้นนี้แล้ว
ใช่
ความระมัดระวังต้องเยอะนะไอ้เกิก
เออ ถูกต้อง ฟังที่แดงพูดไว้
ความระมัดระวังต้องเยอะนะ ไม่งั้นมึงจะโดนตลบหลังตอนไหนมึงไม่รู้เลย
แต่มันก็แปลกจริงๆ แต่ผมมาได้ประมาณ
เดี๋ยวมึงจะโดนมึงโดนไปครั้งหนึ่งแล้วมึงต้องจดจำเว้ย
ข้าก่อไฟเท่าไหร่ก็ก่อไม่ติดสักที
อ่ะเอ็งไม่รู้สึกแปลกเลยเหรอ
แปลกๆอยู่แต่ผมไม่แน่ใจ คิดว่าก่อไฟไม่เก่ง
เอ็งนี่มันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงเนี่ยว่า
ก่อเท่าไรก่อไม่ติดสักที
เอ็งพลาดแล้ว มีคนสองคนกำลังแอบตามเอ็งมาอยู่
ข้าไม่
ผมก็ว่าอยู่นะลุง
แล้วข้าของคุณทำยังไง
เอ็งไม่สังเกตฟ้าเหรอ มันถึงครึ้มขนาดนี้
แล้วข้าของคนทำยังไงเนี่ย
เป็นไปได้ อยากจะให้เอ็งรีบกลับ
อืม
เอ็งแจงทหารอะไรก็ว่าไป
รีบกลับไปรักษาตัว
พวกท่านอยากไปพระราชวังของข้าบ้างไหม
ข้ายังไม่อยากไป
ผมจะให้บริวารผมมารับ เรื่องกินเรื่องอยู่พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วง
เรื่องกินเนี่ยข้าไม่ได้ห่วงอยู่แล้ว ไม่ได้ห่วงเรื่องการกินไม่ได้ห่วงเรื่องการเป็นอยู่ เพราะว่าผมอยู่ยังไงก็ได้ แต่ สิ่งที่ท่านควรจะเป็นห่วงหรือว่าเองจะควรเป็นห่วงเนี่ยเป็นห่วงตัวเอง
ตัว ใช่แล้ว
มากกว่าเป็นห่วงคนอื่น
ใช่
นะครับ
ใช่นะเกิก
ท่านลุงชัย ข้าจะขออะไรท่านหนึ่งอย่างได้ไหม
ขออะไรล่ะ
ท่าน ท่าน เอ่อ ยังรับลูกสมุนคนหนึ่งไหม
ไม่เอาแล้วครับ
ข้าอยากติดตามท่านจริงๆข้าไม่ต้องการรับสมบัติข้ามอบให้ท่านในทุกอย่าง ขอให้ท่านสอนวิชาของข้า
สอนเองไม่ได้หรอก เองต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองถ้าเองอยากจะได้อะไรจากข้าเนี่ย ข้าไม่มีให้เองหรอกนะทุกวันนี้ข้าก็มีแต่ขี้แห้งกับตัวเนี่ยแหละ เองจะเอาไหมล่ะขี้แห้งอะ ถ้าเองอยากจะได้วิชาเนี่ย
ขี้แห้ง
เองห้ามทำผิดศีล
แต่ว่า
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเองควรจะ เลี่ยง
เออ
ห้ามอยู่ร่วมกับผู้หญิง
ข้านอนในเวลาที่วังนี้ คืนหนึ่งผู้หญิงมาให้ข้านอนตีห้าคนทุกคืน
เอ็งมีหญิง
มีทุกคืน
เท่ากับว่าเอ็งไม่มีศีลจำไว้
ข้าต้องขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไร แค่บอกให้รู้
อือฮึ
มันต้องมีศีลธรรมขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่คนมันอยากจะขั้นเทพเนี่ย ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ก็เดี๋ยวเราแยกย้ายกันละ นะ
ท่าน เดี๋ยวข้า จะขอดูหลานเรา ทางด้านนู่นหน่อยเพราะว่าตอนที่ข้าเดินมาเนี่ยข้ามีความรู้สึกว่า มันมีคนเนี่ยเดินตามพวกเรามา
ไอ้เกิก
มันเพิ่งจะรู้ตัวเหรอ
เอ็งก็รีบไปดูความปลอดภัยด้วยนะเกิกเดี๋ยวไว้เรามาเจอกัน
เดี๋ยวข้าเดินมา มีอันตรายเนี่ยข้าจะรีบมา
ไปกัน คงจะปล่อยเองไปดูคนเดียวไม่ได้ เองก็เหมือนพี่น้องของข้าทุกคนหนึ่ง
ท่านรับแขกของท่านเถอะ
ลำลาเว้ย เจอกันเว้ยเกิก
ไว้เจอกันนะ ไม่เป็นไรลุกขึ้นมา
ปล่อยข้าเลยข้าเลยทำอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาเลยครับ คนเหมือนกันครับ
ไม่เลยไปกัน
เจอกันเจอกันเดินทางปลอดภัยเว้ย
สายของพวกท่านนี่ดูเป็นคนดีนะ
ดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เดินทางปลอดภัย
ไว้มีโอกาส ข้าจะเอานางสนมมาให้ท่าน
ไม่เอาไป
เฮ้ย ไม่เอาไป
ท่านเกิก
ไม่เอา
ท่านก็ไปแนะนำอะไรให้เขาเนี่ย
นางสนมของเรามีหลายคน
มึงเนี่ยกิเลสเยอะจริงๆเลยไป
เยอะแยะ มีเท่าไรก็เอาไปหมดแล้ว
ไม่เอา
ท่านอยากเรียนวิชา แต่ท่านยังคิดถึงพวกนางสนมอยู่เลย
เดี๋ยวข้าจะให้นางกำนัน
ท่าน
ให้หมดเลย
ไป
ข้าบอกว่า
เร็ว
เฮ้ยเกิกเดินทางปลอดภัยไว้เพื่อน
ไป เดินทางปลอดภัยรัก
ไป เดี๋ยวโดนตีนะเว้ยไม่เอา
ไปไป
เอาเอาไม่เอา
เอ็งไปเลยอันตรายเว้ย
ไปเถอะไม่อยากได้หรอก
อะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ยเกิก
ไปเจอกัน
จำคำข้าไว้
ไม่ต้องห่วงลุงชัย
โชคดีก่อนนะพวกท่าน
เดี๋ยวผมจะเอานางสนมใหม่ท่าน
ไปกูไม่เอาไปไกลไปไปไปรีบกลับ ไม่อยากได้เว้ย
ของดีนะลุงชัย
ไปเกิกมึงอะ
ขอบใจพวกท่านมากที่ช่วย หาลายทางของข้า
ไม่เป็นไร ไม่ต้องสาธยายความอะไรมากมายแล้ว
โอเคทุกคน
เอ็งรีบไปดู ลูกพี่ของเอ็งให้ปลอดภัยก็พอ
แต่ตอนนี้ผมลุงชัยคุยกันเรียบร้อยแล้วทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเหตุเป็นไงบ้างตอนนี้ นะครับ กระจ่างทุกอย่างแล้วนะครับ โอ้ก็ดีใจเกิดมันนะครับแต่เอาเป็นว่าทุกคน ผมจะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เราทั้งหมดต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ